สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนพูดนิดนึง พอดีกี้มีพี่เห็นมีคนถามเรื่อง BCPG เนาะก็งบประกาศไปแล้วอย่างที่แดงแจ้งไปนะคะ
อ๋อ
ก็ถามว่างบดีไหม คือก็ ไม่ได้เนื่องจากว่าถ้าเทียบ quarter on quarter มันหดตัวตามปัจจัยฤดูกาลเนาะเพราะว่าพวกมอนซูนพวกอะไรเนี่ยที่เป็นน้ำอ่ะที่ทำพลังน้ำเนี่ยมันหายไปละนะคะ ก็ quarter นี้ก็ปกตินะคะ แต่ว่าข้างหน้ามันก็มีประเด็นบวกเรื่องที่อเมริกานะคะ เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะคะสำหรับ BCPG แล้วก็มีคนถามเรื่องตัว TFG ว่ามี CV คือเราขอเลื่อนไปก่อนเพราะติดปัญหานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าสัปดาห์ที่ 27 นะคะ เดี๋ยวเราจะมี LIB Insight กับ TFG นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทำเป็น PR แจ้งอีกทีนึงนะคะอ่ะคราวนี้เรามาพูดเรื่องงบของเราละกันเนาะ HANA นะคะ เมื่อวันศุกร์มีคุย meeting กันนะคะ ก็คือหลักๆไตรมาสหนึ่งอ่ะคือพูดไปละทีหนึ่งเนาะว่ากำไรมันดีกว่าคาดหลักๆก็มีรายการ พิเศษเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะไตรมาสนี้เนี่ยมีรายได้อื่นเข้ามาเนื่องจากเขาบอกว่าเฮ้ยมีการ340 ล้าน ซึ่งในส่วนนี้เขาบอกว่าเป็นการโอนเทคโนโลยีจากตัว FT1 ที่เขาเป็นการร่วมมือกันระหว่างเขากับปตท.ที่ตอนนั้นจะทำเวเฟอร์นะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มนะคะเงินตัวนี้เข้ามา238 ล้านนะคะแล้วคราวนี้ช่วงที่เหลือของปีเป็นยังไงก็คือเขาบอกว่าอย่างไตรมาส2เนี่ยตัวยอดขายเนี่ยดูทรงๆถึงลดลงเล็กน้อยนะคะก็ถ้าถามรวมๆตามกลุ่มเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะก็ PCBA เนี่ยต้องบอกว่ายังทรงๆถึงลดลงเล็กน้อยนะคะส่วนหนึ่งก็มาจากดอลลาร์ที่อ่อนด้วยนะคะแล้วก็ประเด็นการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยคือณวันนี้คือเหมือนกับก็ชะลอไปก่อนนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าแบบเหมือนกับ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นถาวรนะคะก็ต้องมาดูอีกทีว่าหลัง 90 วันเนี่ยจากการเจรจารอบใหม่จะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีบางส่วนก็อาจจะอยากย้ายฐานการผลิตมาที่ไทยหรือกัมพูชานะคะ เช่นเดียวกับที่ IC เนี่ยต้องบอกว่า คาดว่าอาจจะดีขึ้นนิดนึงแต่ถามว่าเฮ้ยมองว่าผ่านจุดต่ำสุดไปหรือยังก็ยังไม่ได้คิดขนาดนั้นนะคะในมุมของผู้บริหารเนาะเขาก็บอกว่าเรื่องสงครามการค้าเนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งนะคะเนื่องจากแม้ว่าในส่วนของเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยจะได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้าก็ตามนะคะแต่มันคิดเป็นประมาณแค่ 3% ของตัวที่ส่งออกไปสหรัฐเท่านั้นเองนะคะก็ไม่ได้ว่ามีบวกมากมายนักนะคะสำหรับที่จีนเป็นยังไงจีนเนี่ยที่เป็นต้นเรื่องเนี่ยต้องบอกว่าไอตัว
โอ้โฮ
OSAT เนี่ยก็ยังอ่อนแออยู่นะคะคือน่าจะค่อยๆเห็นการฟื้นตัวในช่วงไตรมาส 2นะคะหลังจากว่าตัวชิ้นส่วน EV เนี่ยที่แบบว่า เน้นใช้ในประเทศเป็นหลักมากขึ้นนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของพวก Standard IC เนี่ยก็ยังลดลงอยู่นะคะเนื่องจากการสูญเสียลูกค้าของที่ทำในสหรัฐออกไปนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยโรงงานในจีนเนี่ยก็น่าจะได้รับผลกระทบจากเรื่องสงครามการค้าค่อนข้างมากนะคะก็อาจจะมีพิจารณาย้ายมาที่
อือฮึ
ลำพูนหรือว่าที่
อุ๊ย
กัมพูชาแทนนะคะอันนี้เป็น2เรื่องที่อาจจะประเด็นหนึ่งนะคะที่จีนนะคะแล้วก็
พี่
ค่ะ
ก่อนไปต่อโทษทีขออนุญาตแทรก
อืม
คือ
ค่ะ
ถ้าจะย้ายจากจีนมาไทยอะ มันก็ต้องบนข้อแม้ว่าไทยต้องไม่โดน
อืม
36% ใช่ไหมพี่
คือเขาก็ไม่ได้คิดว่าไทยอาจจะโดนเยอะขนาดนั้นนะเอาพูดตรงๆเพราะว่าวันหลายๆที่ไปคุยมาหลายบริษัทเนี่ยทุกคนมองว่าอ่ะสมมติขึ้น
อา
10% อย่างที่พี่เคยคุยเนาะสมมติขึ้นภาษีสัก
ครับ
10% เป็น 10%ที่ รับได้ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าเป็นเรา
ถ้า 10รับได้นะ
เป็นเขาเป็นเราอะนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องการภาษีนำเข้าเนี่ยผู้นำเข้าจะต้องเป็นคนรับผิดชอบอยู่แล้วนะคะแต่ว่าคือเขามองว่า
ใช่
10% เนี่ยเป็นตัวเลขที่ พอรับไหวเอาพูดแบบนี้นะคะแต่เรื่องการย้ายฐานการผลิตมีโอกาสเป็นไปได้ไหมก็มีเพราะว่าคือ
อา โอเค
บางคนอาจจะคิดเฮ้ยทรัมป์ก็อยู่แค่4ปีสมมุตินะอยู่แค่4ปีเดี๋ยวพอ4ปีไปคนใหม่มาเอาเปลี่ยนอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่คือก็อาจจะมองในเรื่องของตัว ความอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะแต่เรื่องการย้ายฐานการผลิตเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะสำหรับพวกผู้ประกอบการพวกที่เป็นโรงงานขนาดใหญ่อย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าพอเขาไปแล้วเหมือนมันต้องตั้งหลักตั้งลงหลักปักฐานอย่างชัดเจนเลยเนาะอะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาว่า หลักๆเนี่ยก็คงอาจจะในที่จีนเนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับโครงสร้างเรื่องต้นทุนเรื่องอะไรเงี้ยเพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับตัว HTI เขามีตัวหนึ่งที่อยู่ที่อเมริกาเลยตัวเนี้ยไม่ได้รับผลกระทบเรื่องภาษีนะคะแต่ว่า
เออ อาสบายอยู่แล้ว
ได้รับผลกระทบจากอะไรการชะลอตัวของลูกค้าในสหรัฐด้วยนะคะก็คือลูกค้าของเขาส่วนใหญ่ก็เป็นเขาทำพวกแท็กที่ติดในพวก Walmart พวกอะไรเงี้ยก็ได้รับผลกระทบจากกำลังซื้อด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือกัมพูชาก็เริ่มมีเห็นลูกค้าเนี่ยมีการย้ายมาที่กัมพูชาบ้างละนะคะก็ดูว่าอาจจะมีการย้ายฐานมามากขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนฮาน่าเนี่ย ข้างในเองเขาต้องทำอะไรก็คือต้องปรับปรุงประสิทธิภาพนะคะเพราะว่าที่ เกาะกงเนี่ยที่กัมพูชาเนี่ยต้องบอกว่าคือรันมาหลายปีแล้วแหละแต่ว่าลูกค้าเนี่ยก็ยังไปค่อนข้างน้อยนะคะก็เลยทำให้อาจจะยังขาดทุนอยู่บ้างอะไรบ้างนะคะตัวเขาเองต้องปรับหลายๆอย่างนะคะคราวนี้มาดูคนที่อาจจะดูเยอะๆหน่อยก็คืออาจจะเป็นตัว PMS นะคะ PMS ตัวเนี้ย
ครับ
ก็คือกลุ่ม SI กับ SIC เนี่ยเขายอมรับว่าตัวอุปสงค์เนี่ยยังค่อนข้างอ่อนแอนะคะก็ เรื่องการย้ายสายการผลิต SI ไปจีนเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงไตรมาส 3 เป็นต้นไปนะคะแล้วก็เหลือเพียง SIC เท่านั้นนะคะแล้วก็การหาลูกค้าใหม่ก็ยังเหมือนเดิมนะคะก็เน้นหาลูกค้าใหม่นะคะรวมถึงในเรื่องของจุดคุ้มทุนเนี่ยเขาก็มองว่า น่าจะเห็นจุดคุ้มทุนระดับ EBITDA เท่านั้นนะคะไม่ใช่ Net Profit เนาะ EBITDA เนี่ยก็น่าจะเป็นปลายปี 2025 นี้นะคะ ภาษีอย่างที่บอกก็ต้องรอต่อไปนะคะแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยฮาน่ามีการส่งออกโดยตรงนะคะจากไทยเนี่ยไปสหรัฐเนี่ยประมาณ 12% นะคะแต่ก็จะมีบางส่วนที่ ส่งไปหาลูกค้าไปปลายทางต่อเนี่ยรวมๆเบ็ดเสร็จเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 35 ของยอดขายนะคะก็ ยังเป็นประเด็นที่เขาก็ต้องดูต่อไปนะคะถามว่าในปี 2025 มีปรับประมาณการอะไรใหม่ไหมก็มีปรับนะคะเนื่องจากว่ามีรายการพิเศษเกิดขึ้น1ครั้งขึ้นมานะคะแต่ว่าในภาพรวมของตัวบรรทัดบนเนี่ยคือยอดขายเนี่ยอาจจะดูต่ำกว่าที่คาดไปนะคะก็มีปรับยอดขายลงจากเดิมนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราปรับลงนะคะเนื่องจากดู
ครับ
โมเมนตัมของเรื่องไตรมาส 2 แล้วก็ช่วงที่เหลือของปีเนี่ยก็ยังดูเหนื่อยๆอยู่นะคะก็เลยเป็นอะไรที่ รับยอดขายลงเหลือ 666 ล้านเหรียญนะคะ ลบ 6% year on year นะคะ อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยปรับขึ้นนิดหน่อยนะคะ เป็น 9.9 นะคะ ก็ส่วนหนึ่งมีผลจากอะไร ก็บริษัทเนี่ยเขาก็บอกว่าเดิมเนี่ยเขามีทั้งขายระบบ Turnkey กับ Consignment นะคะ นิดนึง Turnkey เนี่ยคืออะไร Turnkey ก็คือสมมติ แดงจ้างฮาน่าผลิต แดงก็บอกฮาน่าไปจัดการเลย เขาก็จะเป็นการทำเรื่องเครื่องวัตถุดิบทุกสิ่งอย่างจริง
อืม
รวมเบ็ดเสร็จเนี่ยฮาน่าเป็นคนจัดการหมดนะคะเขาเปลี่ยนจากอันเนี้ยเป็น
อืม
consignment consignment เนี่ยจะได้รับเฉพาะอะไร
อือ
จะได้รับเฉพาะค่าผลิตเท่านั้น สิ่งหนึ่งที่เขาทำตรงเนี้ยเขามองว่าอะไร
อ้อ
มองว่า 1 รองรับ GMT ในอนาคต ถ้าสมมุติแบบ
ครับ
ยอดขายเขาขึ้นไปเยอะๆอย่างเงี้ยเกิน 750 ล้านยูโรนะคะ ก็อาจจะติดเรื่อง
อือฮึ
GMT เขาก็เลยปรับวิธีการคิดกับลูกค้านะคะ แต่ว่าคืออาจจะยังไม่ได้ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะวันนี้อาจจะมีเพียง OSAT นะคะ แต่ว่าลูกค้าใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มใช้วิธีเป็น consignment นะคะ
ก็ดีนะ
margin อาจจะไม่ ใช่ แต่ว่า margin อาจจะไม่ได้แบบเยอะมาก แต่ว่ามันจะนิ่งกว่าในภาพของตัว
ปลอดภัยกว่าอืม
กำไร ใช่ ก็คือมองในจุดนั้นมากกว่า แล้วก็อาจจะไม่ต้องมีประเด็นเรื่อง สต็อก inventory ที่มีอยู่ต้องมาตัด อะไรมูลค่าสินค้าลดลงหรืออะไรประมาณนี้ เพราะว่าถ้าราคามันผันผวนอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะคะ กำไรก่อนรายการพิเศษเนี่ยปรับเป็น 1,258 ล้านนะคะ ขยายตัวประมาณสัก 5% year on year นะคะ โดยภาพรวมๆของ HANA ถามว่าณวันนี้มีอะไรยังน่ากังวลไหมก็อาจจะรอคือถามว่าช่วงสั้นๆเนี่ยเรื่องสหรัฐกับจีนเนี่ยก็เบาๆลงไปบ้างนะคะ แต่ว่าโดยโมเมนตัมของ earning เองเนี่ยอาจจะไม่ได้ว่าโตมากนะคะ ก็ณราคาปัจจุบันเนี่ยก็ยังแนะนำถือนะคะ ราคาเหมาะสมเนี่ยก็ 21.30 บาทนะคะ
คือปรับประมาณการขึ้นมาแต่ว่าก็ยังเป็นเรตติ้งถือนะ
ใช่ ใช่ใช่
แต่ผมก็ต้องบอกเพื่อนๆว่า ใจเย็นนะ ทรัมป์เนี่ยอยู่อีก3ปีนะนี่ยังไม่ครบปีแรกนะพี่แกยังป่วนขนาดนี้นะเขายังสนุกกับเราได้อีกหลายปีแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องแจ้งความเสี่ยงเพื่อนๆคือตอนนี้นะครับ เราอ่ะจะต้องเริ่มใช้ภาษีเนี่ยนะครับตัวใหม่เนี่ยวันที่5กรกฎาคมนะแปลว่าวันนี้ นายกอุ๊งอิ๊งเราเหลือเวลาอีก43วันเท่านั้นนะ43วันนะยังไม่ได้ข้อสรุปอะไรเลยนะยังดีลลับกันอยู่นะครับซึ่งต้องเผื่อเวลาให้ผู้ประกอบการเขา action ด้วยเนาะพี่เนาะกว่าจะปรับปรุงนู่น่นี่นั่น
ใช ใช่
อ่ะนี่ยังเป็นความเสี่ยงที่ต้องตระหนักนะสำหรับฮาน่าอ่ะเดี๋ยวเราดูกราฟกันนิดนึง